สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพชร์ อานนท์โพสต์ถึงแตงโมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่คุ้นเคยกับอดีตนางเอกสาวแตงโมนิดาเป็นอย่างดีสำหรับพชร์ อานนท์ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังโดยล่าสุดเจ้าตัวได้ใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับกระแสข่าวบนโลกโซเชียลณขณะนี้ที่ยังมีบางคนพูดถึงและขุดคุยเรื่องราวของแตงโมนิดาอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าตัวได้บอกว่าสงสัยจังทำไมบางคนเขาไม่ยอมปล่อยให้น้องแตงโมไปดีๆขุดคุยอะไรกันจนเละไปหมดสงสารน้องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของศาลสินอกจากนั้นแล้วพชร์ อานนท์ยังได้เขียนข้อความในใจผ่านแคปชั่นเพิ่มเติมพร้อมกับทิ้งท้ายว่าสิ่งที่ตัวเองโพสต์ในวันนี้ไม่ได้เป็นการหิวแสงแต่อย่างใดแต่ตนแค่รู้สึกสงสารที่สาวแตงโมต้องมาโดนขุดคุยกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องโดยได้ระบุว่าดูข่าวทุกวันยิ่งดูยิ่งไปกันใหญ่ขนาดก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขาเป็นคนโกหกก็ยังเชื่อก็ยังให้ค่ากันอยู่เป็นอะไรไปกันหมดแล้วน้องมันไปดีแล้วปล่อยน้องไปเถอะจะขุดคุยหาอะไรกันตอนนี้แตงโมเละไปหมดแล้วก็อยากให้กระติกออกมาพูดความจริงก็เขาออกมาพูดแล้วนี่ไงจริงไม่จริงก็รอให้ศาลตัดสินคนอื่นที่ไม่ได้อยู่บนเรือก็ไม่เห็นมีหลักฐานที่มันเป็นชิ้นเป็นอันสักทีบอกจะเอามาแฉผ่านไป3 เดือนไหนล่ะสงสารน้องถูกขุดคุยเรื่องไม่เป็นเรื่องนอกเรื่องกันไปใหญ่แล้วความลับที่แตงโมไม่อยากให้ใครรู้ก็เอาออกมาพูดกันจำคดีลุงพลไม่ได้เหรอสุดท้ายก็บัวแล้งน้ำก็แค่สงสารน้องไม่ได้หิวแสงขนาดหิวข้าวยังไม่กินเลยก็แค่สงสัยหรือไม่ได้ดูข่าวจนเอียนเปิดไปกี่ช่องก็เจอเหมือนตอนลุงพลเปียบเลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ